โตขึ้นมาอยากเป็นอะไรคะ
คนสวย
เฮ้ยโตขึ้น
อยากเป็นอะไรนะ
อยากเป็นคนสวยเคยบอก
ว้า ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่สตางค์เนี่ยมีอะไรจะให้ดูนะคะ ซึ่งเป็นเอิงเอยเพิ่งให้เขาเห็น
วันนี้เอาอะไรมาให้เพื่อนๆดู
ก็เป็นสิ่งที่เอิงเอยซื้อมาให้พี่ตังด้วย
เอ้ยซื้ออะไรให้พี่ตังลูก
ซื้อมาซื้อมาจากวัดใช่ไหม
ลูกโป่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทายกันว่ามันคืออะไรที่ลอยลอยได้อะไรเอ่ยเอิงเอยอย่าเพิ่ง
ลูกบอล
ถูกต้อง
เอ้าเยี่ยมมากเลย
ปานมฟ้า
อ่านะคะทุกคนเอิงเอยเป็นลายอะไร
อ่าพร้อมอยู่ยัง
คิตตี้
ของหนูเป็นลายไดโนเสาร์ครอบครัว น่ารักมากเลย
ออกมานะเพราะมันมาเป็นคิตตี้แล้วก็หมี
เอานี้นะคะ ทุกคนวันนี้จะไปเล่นลูกโป่งกันใช่ไหม อืม เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นที่สนามนะคะ เจอกันตอนที่อยู่สนามแล้วนะไดโนเสาร์กินกึบกึบกึบ นี่ค่ะวันนี้เราจะมาทำคลิป Q and
เอ
เอ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวถามหนูก่อนเลยก็ได้คนแรก
อ่ะเอ้ยถามพี่ตังก่อน
อืม ถามว่าอะไร
ถามว่าไงดี
ว่าอะไร
ปสองค่ะ
พี่ตังก็ถามเอ้ยคืน
อยู่เท่าไหร่
อายุแปดค่ะ เอิงเลยอนุบาลอะไรคะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งทับสามอ่ะปอนุบาลหนึ่งกับสามแล้วอายุเท่าไหร่
สองขวบ
สามขวบค่ะ อ่า แล้วเอิงเลยถามพี่ตังบ้างค่ะ
ทำแล้ว
ถามอีกได้ค่ะ
แต่หนักน้ำอะไร
นักเรียนค่ะ เอิงเอยคะสถานะอะไร
ขนาดนั้นยังค่ะ
โอเค โตขึ้นมาอยากเป็นอะไรคะ
คนสวย
เฮ้ยโตขึ้น
อย่าเป็นไรนะ
อยากเป็นคนสวยเคยบอกโอ้
ว้า ว
โตขึ้นมาพี่ตังนะคะ อยากเป็นเหมือนนักร้องอะไรพวกนี้ค่ะ ต่อไปก็ มีเพื่อน ชื่อว่าอะไร เท่าที่รู้จักนะ
ข้าวหอม
โอ้ยเหมือนพี่ตังเลย
เพื่อนชื่ออะไรนะ
สิริฟ้า
อ่าต่อไป
อาชี
อ๋อ
ชิว
อ๋อ
ข้าวฟ่าง
โอ้
ตาตาน
โอเค
เพื่อนเยอะจังอะถามพี่ตังคืนพี่ตังมีเพื่อนกี่คน
พี่ตัง พี่ตังมีเพื่อน มิ้น อ้อนแอน ป่าน เอิร์ธ หยิน พาวฟ้า
ไม่หนูหนูไม่ได้พูดพูดไปหมด
แล้วก็แล้ว
นิก
ยาย่าแล้วก็ข้าวหอมเพื่อนเพื่อนพี่ตังชื่อว่าข้าวหอม
หนูก็เข้าฟังเหมือนกัน
นิว เออเอิร์ธแล้วก็
โอ้โหเพื่อน เพื่อนเยอะมาก
อืมจริงมินนา แล้วก็เชอแตมแล้วก็
แสดงเหรอ
ใช่
มันจะแดงไม่แสดง
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ย เราถามเพื่อนเอเสร็จแล้วใช่ไหมคือเรามาอยู่ที่ไหนกันทุกคนทายสิ
สนาม
สนามที่เราตอนนั้นที่เราเต้นคอพับหรือสนามไหนสนามอันนี้หรือสนามอันนั้น
สนามนี้
ถูกต้องนี่นะคะสถานที่ที่เราเต้นตรงนี้ค่ะนี่ค่ะจำนี่ค่ะจำได้ไหม
นี่ อ้าว
นี่ค่ะ
ย้อนรอยหน่อย
แฟนมึงคอพับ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 แฟนมึงคอพับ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 แล้วตอนนี้หลับโอเคค่ะ
โอเค นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
แล้วมานั่งกันเลย
มาเต้นเล่นกันเลยโอ้โห ว่าเป็นไร
บายบายหน่อยพี่ตัง
ไม่มา
บ๊ายบายพี่ดาวขอไปก่อนนะบ๊ายบาย
ชด